อัปเดตชิม อร่อยไหม อร่อยมาก คนไหน กินข้าวยัง กินแล้วเหรอ อันเนี้ยบอกว่า ไม่มันเลือเอ้ยเอ้ยมันเลือปากกา บอกว่า ให้ให้แม่ไปยี่สิบเก้าบาทแถมกาแฟ เขาเดินมาเลยนะ ตอนแรกไม่เอาแต่บอกว่าเอาไว้ยี่สิบเก้าบาทเพราะว่าน้ำมันน้ำมันก็ถูกอ่ะ
ไอ้ไอ้หมอบีนี่มันเป็นอะไรไม่ได้อ่านข่าวเลยมันเป็นหมอยังไงไม่รู้ ไม่รู้จัก
มาแถลงข่าวด้วยใช่ไหมของบีคลิปเราอะทำเยอะเลย
แล้วแล้วเขาเขาเป็นอะไรอ่ะ เขาเป็นหมอยังไง
กราบเรียนคณะผู้ทรงคุณวุฒิครับผู้บริหารวิทยากร อาจารย์และผู้เข้าร่วมฟังการฟังสัมมนาทุกท่านนะครับกับผมปฏิกรถนิมรักษ์นะครับรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ได้ทำหน้าที่เป็นพิธีกรในการเสวนาในครั้งนี้นะครับซึ่งเป็นงานที่ มีความสำคัญนะครับต่อการต่อเศรษฐกิจการเกษตรครับและการส่งออกของประเทศครับภายใต้หัวข้อการส่งออกทุเรียนไทยการปรับตัว
เสียงดีไหม
ของเกษตรกรไทยภายใต้สภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงครับผม ลำดับแรกนะครับขอกราบเรียนเชิญรองศาสตราจารย์ดร พีรศักดิ์ฉายประสาทครับ ผู้บริหารจัดการศูนย์รวมผู้เชี่ยวชาญ ด้านการหลังการเก็บเกี่ยวนะครับและแปรรูปผลไม้ครับผมกล่าวรายงานและแนะนำศูนย์รวมผู้เชี่ยวชาญครับผมขอกราบเรียนเชิญครับ
สวยมากเลย
กราบเรียนท่านรองศาสตราจารย์ดรก้านณรงค์ศรีรอด ท่านประธานคณะกรรมการสนับสนุนการวิจัยและนวัตกรรม ประเด็นเป้าหมายด้านการพัฒนาเศรษฐกิจและการเกษตร ท่านผู้อำนวยการสุภาพรโชคเฉลิมวงศ์ ท่านผู้อำนวยการกองบริหารทุนวิจัยและนวัตกรรมหนึ่ง สำนักงานการวิจัยแห่งชาติ คณะผู้ทรงคุณวุฒิและผู้เข้าร่วมฟังการเสวนาทุกท่าน ในนามของศูนย์รวมผู้เชี่ยวชาญทางด้านเทคโนโลยีหลังการเก็บเกี่ยวและแปรรูปผลไม้ สำนักงานการวิจัยแห่งชาติ รู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาร่วมกล่าวต้อนรับและได้ ร่วมต้อนรับท่านผู้ร่วมเสวนาทุกท่านในการเสวนาในเรื่องของการส่งออกทุเรียนไทยการปรับตัวของเกษตรกรภายใต้สภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลง สำนักงานการวิจัยแห่งชาติได้ให้ความสำคัญในการพัฒนากลไกเพื่อให้ประเทศไทยก้าวสู่การเป็นศูนย์กลางทางด้านวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรมในระดับชาติและระดับนานาชาติ ดังนั้นจะมีการจัดตั้ง กิจกรรมในเรื่องของการพัฒนาศูนย์รวมผู้เชี่ยวชาญและศูนย์รวมความรู้ ซึ่งเป็นการสนับสนุนการสร้างกลุ่ม หรือเครือข่ายนักวิจัยในประเด็นที่มีความสำคัญในประเทศ ในหลายมิติ โดยเป้าหมายสำคัญในการดำเนินการดังกล่าวคือการส่งเสริมความร่วมมือระหว่างหน่วยงานในสถาบันอุดมศึกษา สถาบันวิจัย หน่วยงานภาครัฐและเอกชน ที่มีการแลกเปลี่ยนทรัพยากร ความรู้ ประสบการณ์ร่วมกัน เพื่อประโยชน์ในการพัฒนางานวิจัยและการจัดกิจกรรมทางการวิชาการ และการให้บริการวิชาการที่มีคุณภาพ ทั้งในระดับประเทศและระดับนานาชาติ ทั้งนี้การพัฒนาดังกล่าวจะนำไปสู่การต่อยอดผลงานวิจัยและนวัตกรรม การแลกเปลี่ยนและถ่ายทอดองค์ความรู้ ตลอดจนการพัฒนาทักษะ Upskill Reskill ของบุคลากรทางด้านงานวิจัย ให้มีศักยภาพและความสามารถในการแข่งขันมากยิ่งขึ้น ส่งผลต่อการยกระดับขีดความสามารถด้านงานวิจัยของประเทศ และเสริมสร้างความเข้มแข็งของเครือข่ายความร่วมมือ ให้เป็นที่ยอมรับในระดับชาติและระดับสากล โดยการเสวนาครั้งนี้ได้รับเกียรติจากวิทยากรและผู้ทรงคุณวุฒิที่มีความเชี่ยวชาญ เพื่อให้ความรู้แก่เกษตรกรไทยและผู้สนใจทั่วไป ในเรื่องของการส่งออกทุเรียนไทยและการปรับตัวของเกษตรกรภายใต้สภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงในปัจจุบัน ท้ายที่สุดขอขอบคุณท่านวิทยากรและผู้เข้าร่วมทุกท่าน รวมทั้งผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่าน ที่ได้มาร่วมกิจกรรมในการขับเคลื่อนการเสวนาในวันนี้ เพื่อให้เกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์และขอให้การเสวนาครั้งนี้ได้ดำเนินการตามวัตถุประสงค์ทุกประการ ขอกราบเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการได้กล่าวเปิดโครงการครับ
ขอกราบขอบพระคุณนะครับรองศาสตราจารย์ดรธีรศักดิ์ ฉายประสาทเป็นอย่างสูงครับผมลำดับถัดไปนะครับขอกราบเรียนเชิญคุณสุภาพรโชคเฉลิมวงศ์ครับผู้อำนวยการกองบริหารทุนวิจัยและนวัตกรรมหนึ่งนะครับ กล่าวเปิดการเสวนาครับขอกราบเรียนเชิญครับ
ค่ะก็เรียนท่านประธานคณะกรรมการอำนวยสนับสนุนการวิจัยและนวัตกรรมนะคะทางด้านการเกษตรนะคะท่านอาจารย์ก้านรงค์สิงห์รอดนะคะแล้วก็ท่านอาจารย์ปิยบุตรนะคะผู้ทรงคุณวุฒิเป็นคณะกรรมการด้วยนะคะ ค่ะแล้วก็เรียนท่านหัวหน้าศูนย์นะคะผู้ ผู้เชี่ยวชาญนะคะทางด้านจัดการหลังการเก็บเกี่ยวนะคะในเรื่องของไม้ผลเศรษฐกิจค่ะก็จะเห็นว่าประเทศไทยเรานะคะก็จะมีไม้ผลทางเศรษฐกิจนะคะ เป็นส่งออกนะคะไปทั้งอเมริกาแล้วก็ยุโรปนะคะในการจัดดำเนินการของศูนย์นะคะก็จะมีกิจกรรมต่างๆที่น่าสนใจไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการจัดการองค์ความรู้นะคะการพัฒนาบุคลากรก็ถือว่าเป็นอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญนะคะและปัจจุบัน จะเห็นได้ว่าทุเรียนไทยเนี่ยมีการส่งออกไปที่ต่างประเทศจำนวนมากไม่ว่าจะเป็นที่จีนนะคะญี่ปุ่นเกาหลีก็ตามนะคะแล้วก็รวมถึงในยุโรปและอเมริกาด้วยนะคะแต่ว่าประเด็นจากการหลังจัดการหลังการเก็บเกี่ยวเนี่ยก็ยังไม่ครอบคลุมทั่วถึงนะคะในการจัดการของเกษตรกรของเราวันนี้ก็เป็นโอกาสอันดีค่ะที่จะได้มีการเสวนานะคะในเรื่องของการส่งออกทุเรียนไทยนะคะทำอย่างไรให้มัน มีการปรับตัวอย่างไรเพื่อรองรับการส่งออกที่จะเป็น ผลไม้อันดับหนึ่งในการส่งออกของประเทศไทยค่ะ ก็วันนี้ก็หวังว่าในการเสวนาวันนี้นะคะจะนำพาซึ่งองค์ความรู้และก็การแลกเปลี่ยน เทคนิควิธีการต่างๆ รวมถึงการบริหารจัดการสวนทุเรียนนะคะ เพื่อให้ ทุเรียนของประเทศไทยเนี่ยส่งออก เป็นอันดับหนึ่งคงอยู่ตลอดไปค่ะ ก็ขออวยพรให้การ เสวนาวันนี้นะคะ บรรลุวัตถุประสงค์ทุกประการค่ะ ก็ขอบพระคุณทุกท่านค่ะ
กราบขอบพระคุณผู้อำนวยการกองบริหารทุนวิจัยและนวัตกรรมหนึ่งเป็นอย่างสูงครับผมลำดับถัดไปนะครับขอกราบเรียนเชิญรองศาสตราจารย์ดรกล้านรงค์ศรีรอดครับประธานคณะกรรมการกำกับและติดตามการพัฒนาศูนย์รวมผู้เชี่ยวชาญ Hub of Talent และศูนย์กลางความรู้ Hub of Knowledge ด้านเศรษฐกิจและการเกษตรครับผมกราบต้อนรับและให้ข้อเสนอแนะเกี่ยวกับ การดำเนินการครับผมขอกราบเรียนเชิญครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีสวัสดีท่านอาจารย์ปิยบุตรนะครับ สวัสดี <laughs> ท่านผอ.สุภาพรแล้วก็ท่านอาจารย์ธีรศักดิ์นะครับนี่ก็มาไม่ทันกันแล้ว <laughs> ครับก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับแล้วผมก็เห็นว่าทางการจริงท่านผอ.สุภาพรได้เปิดไปแล้วผมขอใช้เวลานิดเดียวเพื่อจะแนะนำสิ่งที่จะเกิดขึ้นในห้องนี้แล้วก็พรุ่งนี้มะรืนนี้ต่อไปจนถึงวันศุกร์นะครับ คือในวช.เราเนี่ยเราได้พยายามที่จะให้ทุนนะและวิจัยไปเรื่อยๆ แต่สักพักหนึ่งมีปัญหาว่าแล้วผู้ได้รับทุนวิจัยและผู้ที่เก่งๆต่างๆควรจะได้ คือได้มีสังคมเขาอยู่กันด้วยกันนะครับอยู่ด้วยกันในสังคมนี้เองเนี่ยเราเลยเรียกว่า Hub นั้นในประเทศไทยเนี่ยจะมี Hub of Talent Hub of Knowledge มากมายแต่การเกษตรนะครับการเกษตรเนี่ย
ส่งไปเลยเลยที่รักส่ง
ท่านเห็นในวันนี้แล้วตัวอย่างวันนี้คือ
ส่งส่งเข้าไลน์เลย
Hub of Talent หรือ Hub of Knowledge ของทุเรียนนั้นเดี๋ยวท่านจะพบกับผู้ชำนาญการผู้เก่งกาจนั่งอยู่ในบนเวทีนี้คือ สุดยอดของเรียกว่าทุเรียนนะครับอาจารย์พีรศักดิ์เป็นต้นนะครับ ฉะนั้นจึงเชิญชวนทุกท่านนะครับอย่างพรุ่งนี้เนี่ยแล้วก็วันต่อไปเนี่ยเราจะมีเรื่องของเม็ดพันธุ์พืชจะมีพบกับผู้เชี่ยวชาญเม็ดพันธุ์พืชเราจะมีเรื่องไม้ดอกไม้ประดับนะเกี่ยวกับเรื่อง ไม้สวยๆดอกไม้สวยๆนะเรื่องยางพาราเรื่องมันสำปะหลังเรื่องจุลินทรีย์เพื่อการเกษตรนะครับ และอีกหลายเรื่องนะครับ <laughs> นะครับเรามีหับเหล่านี้ซึ่งท่านทั้งหลายที่มีโอกาสวันนี้ก็จะเห็นในตารางตารางโปรแกรมนะครับแล้วก็ขอเรียนเชิญนะเรียนเชิญนะครับกิจกรรมของเราเนี่ย สนับสนุนโดยวช.ก็ตามนะครับแต่ว่าผู้ที่อยู่ในหับหรือผู้ที่อยู่ในกลุ่มสังคมนั้นนะก็จะพยายามประสานงานกันเองจะมีเครือข่ายและมีการจัดงานต่างๆนะครับอย่างเช่นทุเรียนก็ไม่ใช่จะมีเฉพาะ
ถ่ายจากนี้ป้า ถ่าย ถ่าย จอ
จัดงานกันที่นี่อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวจะมีที่จันทบุรี เดี๋ยวจะมีที่พิษณุโลก มีที่ไหนต่อไหนที่มีผู้เชี่ยวชาญอยู่ แล้วจะมีเมื่อมีเวลา ที่เราจำเป็นต้องเจอกับปัญหานะครับ บรรดาผู้ที่มีความรู้เหล่านั้นก็จะมาพูดกันนะครับ ปัญหาตอนนี้ก็ทุเรียนก็คงเป็นเบอร์หนึ่งแล้วนะครับ ทั้งทั้งเป็นพระเอกด้วย แล้วก็พระเอกที่มีปัญหารุมล้อมนะจาก เพื่อนบ้านเราทั้งหมดนะครับ วันนี้คงจะได้ฟังนะครับ ผมก็จะนั่งฟังดูนะครับ เชิญชวนทุกท่านเข้ามาร่วมเป็นครอบครัวของสังคมนะสังคมการเกษตร ซึ่งมีหับอยู่มากมายนะครับ ทุกท่านรายชื่อที่ท่านลงทะเบียนเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปทางเราจะเก็บไว้แล้ว <laughs> นะครับติดต่อท่านไปทุกครั้งก็เชิญมาเชิญมานะครับ ก็ขอบคุณอีกครั้งนะครับ แล้วก็อยากจะให้ ทุกท่านได้แสดงความคิดเห็นเต็มที่เพื่อให้การจัดงานนี้ บรรลุถึงจุดที่เราอยากจะได้เห็นนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับศาสตราจารย์ดรกานรงค์ศรีรอดเป็นอย่างสูงนะครับขอความอนุเคราะห์อาจารย์นะครับมอบของที่ระลึกให้กับวิทยากรทางด้านหน้านะครับ ท่านแรกครับผม คุณประสิทธิ์ดีวัฒนวงศ์ครับผม
เอา
มองกล้องทางด้านตรงกลางนะครับ
เอา สบายดี
ครับ ครับอาจารย์ขออนุญาตมองกล้องผมนะครับครับหนึ่ง ครับ
ท่านที่สองนะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรยศพลพลาพลครับ ท่านที่สามนะครับ
ครับขออนุญาตนะครับหนึ่งสอง
ดรฉัตรกมลม่วงพยาบาลครับ
ขอบคุณครับอาจารย์
อย่าเพิ่งนั่ง
อาจารย์ก็แกมีเรา
สวัสดีครับอาจารย์
ครับ อ่าพร้อมที่กล้องผมนะครับหนึ่งสอง ครับ
ท่านที่สี่ครับผมดรธีรวุฒิชุตินันทกุลครับ
ครับอาจารย์มองกล้องนะครับครับหนึ่งสอง
และท่านที่ห้าครับผมรองศาสตราจารย์ดรพีรศักดิ์ฉายประสาทครับผม
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวเราจะมีการถ่ายรูปร่วมกันครับ อีกหนึ่งช็อตครับผม
ครับขออนุญาตครับอาจารย์หนึ่งสอง ครับ
ขอเชิญวิทยากรนะครับทั้งห้าท่านครับผมถ่ายรูปร่วมกันผู้บริหารครับผม
ได้
ผู้ และ ผู้ทรงคุณวุฒิจากวชครับผม เรียนเชิญครับผมถ่ายรูปร่วมกันครับ
หลัง
เรียนเชิญอาจารย์ครับผม
ได้
ถ่ายรูปร่วมกันสักครู่ครับ
ครับ
ซ้ายมือข้างขวา
โอเคครับอาจารย์ เอ่อพี่มนต์ติดห่วง ครับมองกล้องผมนะครับหนึ่งสอง หลายกล้องเลยครับอาจารย์เดี๋ยวแป๊บนึงครับ มือถือ อ๋อ เดี๋ยวผมขออนุญาตเซตนิดนึง
เดี๋ยวขออีกเซตนึงนะครับ ผู้ทรงคุณวุฒิและผู้บริหารนะครับหัน
ยังยังยังไม่ได้ถ่ายนะ
หันหน้ามาทาง อ๋อสักครู่ครับ ถ่ายถ่ายหนึ่งหนึ่งช็อตครับผมหนึ่งช็อตครับกล้องกล้องกลางครับผมกล้องกลางหนึ่งช็อตครับ
นะ
มองกลางเลยครับ มองกลาง
โอเคครับมองกล้องนะครับอาจารย์ครับหนึ่งสองสามครับ ครับเดี๋ยวขอกล้องอื่นด้วยครับอาจารย์
ครับขอตรงนี้นะครับ ครับหนึ่งสอง รูปนะครับ ครับผม ครับหนึ่งสอง ขออีกรูปนะครับ ครับหนึ่งสอง
เดี๋ยวรบกวนหันหลังนะครับ ผมถ่ายรูปกับผู้เข้าร่วมการฟังสัมมนาอีกหนึ่งช็อตครับผม อ่ารบกวนผู้เข้าร่วมฟังเสวนาทุกท่านนะครับ เดี๋ยวขอความอนุเคราะห์ยืนนิดนึงครับ จะได้ถ่ายรูปร่วมกันครับ เดี๋ยวผู้เข้าร่วมฟังเสวนาทุกท่านนะครับ ยืนถ่ายรูปร่วมกันครับผม จากทางด้านหน้าครับ จะได้เห็นทุกคนครับ
ครับขออนุญาตครับอาจารย์ ครับมองเห็นทุกท่านนะครับ ครับหนึ่งสอง ครับผมหนึ่งสองอ่ะอาจารย์ไม่ครับ เดี๋ยวไม่เดี๋ยวไม่ smart เดี๋ยวขอขอขออนุญาตขอโทษครับ อาจารย์ อาจารย์ โอเคครับ ครับอาจารย์มองกล้องผมนะครับเห็นทุกท่านนะครับ หนึ่งสอง
เรียบร้อยครับ
ครับผมกราบขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงนะครับ ช่วงของพิธีการเปิดก็เสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับลำดับถัดไปนะครับจะเป็นการเข้าสู่การเสวนาครับผมขอประชาสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับท่านที่ได้รับคูปองนะครับเป็นอ่าเป็นชากาแฟนะครับ สามารถแลกได้ที่เคาน์เตอร์ทางด้านนอกนะครับ เริ่มตั้งแต่เวลาบ่ายโมงครับผม ช่วงต่อไปนะครับจะเป็นการเสวนานะครับสำหรับผู้เข้าร่วมเสวผู้เสวนาทั้งหมดมีสี่ท่านด้วยในการด้วยกันนะครับ
ทำไมมันเรียงอย่างนั้นน่ะ
ขอทางฝ่ายเทคนิคเช็คเช็คนิดนึงนะครับขอเช็คอุปกรณ์สักครู่หนึ่งนะครับ
ที่รักวางไว้นี่สิเอากระเป๋ามาวางนี่ไม่ได้เกะกะเข้าออกกระเป๋าวางไว้วางสีขาวแน่นี่ เอาว่าไง
สำหรับการเสวนาการส่งออกทุเรียนไทย การปรับตัวของเกษตรกรไทย